หลังจากเล่นจบใช่ไหมเพื่อนแม่งชวนกินมาม่าแม่งทำมาม่ารอไปให้ละ
แล้วคุณกินไหม
ประโยคนึงที่เพื่อนพูดออกมา มึงไม่ได้อยากเขามาม่า <laughs> ของลวก
เอาเรียบร้อย
โดนทับหัวกูด้วยไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
โกชิปแม่งดีดใส่หัวกูโอ้
เออ เรียบร้อย
ไอ้โกชิปไอ้ม้าบ้า มึงบ้าจริง บ้ายันฟิกเกอร์
เรา
เจ็บไหมเนี่ย
เราโกชิแบบ
โดนมุมของเจ็บไหมเนี่ย
เราโกชิแบบ เราโกชิแบบแกจะขายฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทาง
ต้องเป็นม้าบ้าที่แบบบ้าจริงเลย
เนี่ย
กูพีมึงมากูคิดถูกไหมเนี่ย เจ็บหัว โดนมุมกล่อง แม่งเอ้ยมาป้านี่